พลเมืองรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร ท่านดุสิตกลางประพันธ์ สอบจเขตสองอำเภอหนองสูงครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารที่เคารพ กับผม นายชยาจันปุ่มนายกเทศมนตรีตำบลหนองสูงเหนือในนามคณะกรรมการจัดงานประเพณีแข่งเรือวันออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ต้อง ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้เสียสละเวลามาเป็นประธานในงานเปิดงานวันนี้ ด้วยประเพณีแข่งเรือออกพรรษาเทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ ได้จัดต่อเนื่องกันมาเป็นประจำทุกปี ซึ่งมีทีมเรือจากหมู่บ้านต่างๆภายในเขตจังหวัดมุกดาหาร เข้าร่วมแข่งขันจำนวน สิบหก ทีมและทีม กองเชียร์จำนวน สิบเอ็ด ทีม วัตถุประสงค์ในการจัดงานมีดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น สอง เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลหนองสูงเหนืออำเภอหนองสูง สาม เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนและเยาวชนในเขตเทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ อำเภอหนองสูง ได้หันมาสนใจกีฬา เพื่อห่างไกลจากยาเสพติด สี่ เพื่อสร้างความสามัคคีในชุมชน การจัดงานประเพณีแข่งเรือออกพรรษาในครั้งนี้ เทศบาลตำบลหนองสูงเหนือสนับสนุนงบประมาณ จำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท เทศบาลตำบลหนองสูงเหนือได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานต่างๆที่กรุณาอนุญาต ให้บุคลากรมาทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการฝ่ายต่างๆจึงขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านทุกหน่วยงาน บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิด งานประเพณีแข่งเรือออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และให้โอวาทแก่ผู้เข้าแข่งขันต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
นายกเทศมนตรี ตำบลหนองสูงเหนือ นายกเทศมนตรีตำบลบ้านเข้า นายกเทศมนตรีตำบลภูวง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนยาง ท่านประพันธ์พลหารประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร ผู้อำนวยการโรงเรียน สถานศึกษา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร หัวหน้าส่วนราชการ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาเทศบาล และท่านผู้มีเกียรติ รวมทั้งกองเชียร์และนักกีฬาแข่งขันเรือทุกท่าน กับผมพันตำรวจโทดรจิตศรีโยหะมุกดาธนพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานแข่งขัน เรือยาวออกพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ ซึ่งประเพณีแข่งขันเรือวันออกพรรษา เป็นหนึ่งในประเพณีที่สำคัญของพี่น้องชาวอำเภอหนองสูง ซึ่งได้จัดติดต่อกันมาอย่างช้านาน เพื่อเป็นการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไป เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเยาวชน ในพื้นที่อำเภอหนองสูง ได้หันมาสนใจเล่นกีฬาห่างไกลจากยาเสพติด เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตเทศบาลความสุขความเจริญโดยทั่วกัน ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ที่ดำเนินการให้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมจึงขอเปิดงานประเพณีแข่งเรือวันออกพรรษา ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ ณ บัดนี้ครับ
ขอได้เชิญท่านประธานได้ลั่นฆ้องนะครับเพื่อเป็นสัญญาณในพิธีเปิดในครั้งนี้ด้านหลังนี้ครับ ท่านประธานก็ได้ลั่นฆ้องนั่นคือสัญญาณแห่งการแข่งขันเรือยาวจะเกิดขึ้นแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่าน ด้านโน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับท่านประธานบอกว่าท่านจะมอบซองให้กับท่าน นายกนายกและก็มอบให้ทีมทั้งสิบหกทีม